สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็จะมาดู เกี่ยวกับการพ่นอาหารรองอาหารเสริมให้กับทุเรียนนะครับ ก็จะมีเพื่อนบางท่านสอบถามเข้ามานะครับ ว่า เราควรจะพ่นอาหารรองอาหารเสริมให้กับทุเรียน ช่วงไหนดีนะครับ ก็มาดูต้นนี้เพราะว่าต้นนี้เป็นใบอ่อนออกมาเยอะนะครับนี่ นะครับ การพ่นอาหารรองอาหารเสริมนะครับ ผมก็จะพูดในส่วนที่ผมทำนะครับ ที่อื่นผมอาจจะไม่รู้นะครับ ว่ามีวิธีการพ่นแบบไหนนะครับ โดยส่วนมากนะครับส่วนมากเลย ผมก็จะพ่นประมาณนี้นะครับ ประมาณที่เป็นใบออกมาประมาณนี้นะครับ ก็คือ เป็นใบแรกก็คือใบพี่นะครับตรงนี้นะครับพวกนี้ก็เป็นน้องนะครับเป็นใบที่ออกมาทีหลัง เนี่ยก็สามารถพ่นได้นะครับนี่เนี่ยผมจะพ่นช่วงนี้นะครับ ถ้าถามว่า จะพ่นเป็นใบอ่อนออกมาแบบนี้ได้ไหม ยอดแรกนะครับนี่ ยอดแรกตรงนี้ก็ ที่ทำก็จะเป็นการรักษาแมลงนะครับป้องกันแมลงไว้ก่อนนะครับ พอมันเป็นใบที่ออกมาประมาณนี้นะครับเนี่ยที่ออกมาได้ก็คือแมลงเข้าไม่ได้นะครับเพลี้ยเข้าไม่ได้ เป็นใบที่ปกตินะครับ เนี่ย พอมันใกล้จะหมดนะครับก็คือใกล้จะหมดชุดใบนะครับมันจะออกมาเรื่อยๆนะครับพวกนี้มันก็ทยอยออกมา เนี่ยพ่นช่วงนี้ได้นะครับเนี่ยผมจะนิยมพ่นช่วงนี้นะครับ ก็จะถามว่าหลังจากที่เราพ่นแมลง แล้วเรามาพ่นเกี่ยวกับอาหารรองอาหารเสริมได้ไหม ที่ยอดแบบนี้นะครับยอดเล็กๆนี่ครับสมมุตินะครับ ออกมาตรงนี้ก่อน ก็พ่นได้นะครับพ่นได้เลยนะครับพ่นได้เหมือนกัน แต่ผมจะไม่นิยมทำนะครับจะไปนิยมทำตรงนี้นะครับตรงที่เป็นใบแบบนี้ ก็ใช้เปอร์เซ็นต์ต่ำๆนะครับที่เป็นยอดอ่อนพวกนี้นะครับที่เป็นใบอ่อนนะครับพ่นอาหารรองอาหารเสริม เปอร์เซ็นต์ต่ำๆก็คือ ส่วนมากนะครับทุเรียนที่เป็นใบอ่อนมันมักจะขาด พวกเหล็กนะครับเหล็ก แมงกานีสสังกะสีแล้วก็แมกนีเซียมมันมักจะขาดนะครับ ขาดเหล็กขาดอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นใบจุดสีขาวๆเนาะเหลืองๆส่วนแม็กก็ใบจะออกเหลือง นะครับเส้นใบเขียว พวกนี้นะครับ เหล็ก แมงกานีส แล้วก็สังกะสีแมกนีเซียมนะครับ ก็จะพ่นเป็นอาหารรวมให้นะครับ เนี่ยพ่นแบบนี้นะครับ แต่ว่านะครับแต่ว่าถ้าใบออกมาเป็นแบบนี้นะครับเป็นใบอ่อนที่สวยงามนะครับ ก็ไม่ต้องพ่นก็ได้นะครับก็ไม่ต้องพ่นก็ได้เพราะว่าเราให้อาหารทางดิน ก็คือให้ปุ๋ยทางดินนะครับ มันถึงส่งผลมาตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นใบที่ ปกติ ป้องกันแมลง ป้องกันแมลง ป้องกันแมลงได้ ให้ปุ๋ยนะครับให้ปุ๋ย พอใบออกมาแบบนี้ก็ยังไม่พ่นก็ได้นะครับ ก็รอจนกว่าใบพวกนี้มันจะออกมาก็คือออกมา จะหมดนะครับออกมาหมด เป็นใบอ่อนใบพวกนี้มันก็จะเริ่ม แก่นะครับ มันก็จะแก่ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็สามารถพ่นได้นะครับพ่นไปเลย ก็พ่นเป็นระยะระยะนะครับเป็นระยะระยะ เป็นช่วงเป็นช่วงเราก็จะรักษาใบพวกนี้ ได้นะครับ มันก็จะออกมาปกตินะครับ ที่ใช้ก็จะมี4อย่าง ที่ผมว่ามานะครับ เป็นเหล็ก แมงกานีสสังกะสี แมกนีเซียม ซึ่งใบทุเรียนอ่อนมันชอบขาด ประมาณ 3-4 ตัวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ไปพ่นในเรื่องของแมลงด้วยนะครับแมลง พอเป็นใบพวกนี้นะครับใบพวกนี้พอมันเริ่มแก่ เริ่มที่จะแก่เนี่ย มันอาจจะมีเพลี้ยหอยอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ มันอาจจะมีเพลี้ยหอยเข้ามา เราก็ พ่นป้องกันนะครับพ่นป้องกันไว้ก็ดีนะครับ พอมันเป็นใบแก่แล้วมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับเนี่ย ก็พยายามรักษาช่วงนี้ไว้นะครับ รอให้ออกมาหมด นะครับ ก็เป็นเรื่องของแมลงปีกแข็งนะครับเป็นใบอ่อนเนี่ยนะครับ เราก็มาสามารถพ่นตอนเย็นนะครับพ่นแมลงปีกแข็งพวกแมงกินูนนะครับ แมงกินูนมันก็ เวลาใช้นะครับใช้สารอาจจะเป็นสารเคมีเนาะ ก็พ่น วันหลังมันก็มาใหม่นะครับพอหมดฤทธิ์ยามันก็มาใหม่ เราก็มาพ่นเป็น อินทรีย์ก็ได้นะครับพอมันซาลงนะครับซาลง เรามาพ่นอินทรีย์ พ่นช่วงเย็นนะครับ ถ้าพ่นโดนตัวได้ยิ่งดีนะครับพ่นตอนหัวค่ำนะครับ เกี่ยวกับอินทรีย์นะครับ มันจะไปเจาะที่ตัวแมลงแมลงจะป่วย2-3 วันมันก็ป่วยมันก็หนี อันนี้ก็พูดในส่วนของเคมีสลับกับอินทรีย์นะครับ ถ้าใช้เคมีก็ใช้ไปนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยที่เป็นใบอ่อนนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ แบบนี้นะครับแบบนี้ ก็ พ่นได้นะครับอาหารรองอาหารเสริม แต่ใช้เปอร์เซ็นต์ต่ำๆนะครับ ยกตัวอย่างก็อาจจะเป็นสังกะสี ก็อาจจะไม่เกิน 4% แมกนีเซียม 2% เหล็ก 2 เหล็ก 3% ประมาณนี้นะครับ 3-4 ตัวไปดูนะครับ เขาก็จะมีขายนะครับ ซื้อเป็นซองมานะครับ พ่นก็พ่นบางๆนะครับ อย่าไปผสมจนเกินนะครับผมไม่ผสมเยอะนะครับอาหารรองงานเสริม ก็ให้ตามที่ฉลากเขาบอกนะครับ ก็ใส่ไป แล้วก็พ่นผิวขึ้นไปนะครับผิวขึ้นไปเฉยๆนะครับ ผิวบางๆขึ้นไปนะครับ นะครับ ไม่ถึงกับขนาดที่ว่าไปพ่นจนมันเปียกโชกนะครับเปียกจนมันไหลเยิ้มนะครับไหลลงสู่พื้นดิน เพราะว่าปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยน้ำที่เราผสมน้ำฉีดพ่น มันมีฤทธิ์ เท่ากับปุ๋ยเคมีทางดินเลยนะครับ มันจะมีฤทธิ์ เหมือนกัน ก็คือเราหยดลงไปที่ดิน มันก็เท่ากับว่าเราไปให้ปุ๋ยเคมี ซ้ำนะครับถ้าเราให้มาก่อนที่มันเป็นใบอ่อนช่วงนี้ให้ปุ๋ยทางดินเคมีเนี่ยนะครับ เราให้มาก่อนอยู่แล้ว พอมาเป็นแบบนี้เรามาพ่นเป็นธาตุรองธาตุเสริมอาหารรองอาหารเสริมเนี่ย ถ้าเราพ่นเปียกโชก มันก็จะหยดลงพื้น นะครับหยดลงพื้น เหมือนกับเราไปเพิ่มปุ๋ยนะครับเพิ่มปุ๋ยให้ จากนั้น ใบพวกนี้มันก็อาจจะแพ้นะครับแพ้ในเรื่องของปุ๋ย มันอาจจะมีอาการที่ว่าใบไหม้ใบเนี่ยตามที่เราเห็นนะครับเพื่อนๆครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้มาดูตรงนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ